ศาลเจ้านาจาตรงข้ามกับศาลเจ้านาจาก็จะมี ศาลพระแม่กวนอิมฮะ และตรงนี้ก็จะเป็น ศาลพระแม่กวนอิมพันมือ ตรงนี้ก็คือศาลพระแม่กวนอิมพันมือจะไปยืมตังค์อีกไหม <laughs> เมื่อกี้ก็ยืมมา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  เจ็กช่วยบวงเจ็กช่วยบวงก็ประมาณสิบล้านเนาะเจ็กช่วยบวง <laughs> ยืมมา พันหมื่นพันหมื่นก็ประมาณสิบล้านยืมมาแล้วเดี๋ยวยืมตรงนี้อีก <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปยืมตังค์ก่อน <laughs> ฮะ ตรงนี้เป็น ศาลพระแม่กวนอิมพันมือฮะ ฟูโชคดี ฮะ วันยืมตังพระแม่กวนอิม ซึ่งปกติทุกปีฮะในวันที่ สิบหก เดือนหนึ่งตามปฏิทินจีน ก็คือหลังตรุษจีน ยี่สิบหก วัน จะมีพิธีใหญ่คือ วันเปิดท้องพระคลังพระแม่กวนอิม ซึ่งพิธีจะเริ่มในคืน ห้าทุ่ม ของวันที่ สิบห้า เดือนหนึ่งตามปฏิทินจีนจนถึง สองทุ่มวันที่ สิบหก ตามปฏิทินจีน ซึ่งปีนี้ก็ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พิธีก็จะเริ่มตั้งแต่ ห้าทุ่มวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จนถึง ห้าทุ่มของวันนี้คือ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ฮะ สำหรับศาลเจ้าพระแม่กวนอิมพันมือก็อยู่ตรงข้ามกับศาลเจ้านาจา ที่บางแสนเองอยู่ตรงกันข้ามกันเลยครับ สำหรับคุณที่รักที่ชอบคลิปแบบนี้นอกจากได้ดูยังรู้เรื่องราวอย่าลืมกดติดตามช่องฟ้าบ่กั้นกดไลค์กดแชร์ออกไปครับ ฮะ จริงประตูอยู่อยู่ด้านข้างประตูหลักฮะ ไฉชิงเอีย ไฉชิงเอียอยู่ด้านขวาของ ศาลพระแม่กวนอิม ก็มีศิษย์ของพระแม่กวนอิมซึ่งงอคงอยู่ด้านซ้าย ก็จุดธูปเขาให้จุดตรงนี้ด้านนอกฮะ ตรงประตูวิหารท่านเคยเขียนไว้ว่า หวานฟู่กวงยิงกง หวานฟู่หวานฟู่ก็หมื่นความโชคดี กวนยิงก็คือพระแม่กวนอิม กงก็แปลว่าพระราชวัง หรือจะเรียกว่าศาลเจ้าก็ได้นะฮะ หวานฟู่กงยิง กง กวนยิงกง ฮะ ตรงนี้ก็คือองค์พระแม่กวนอิมพันมือ ฮะ วันนี้เป็นวันยืมตังพระแม่กวนอิม เดี๋ยวเรามายืมตังท่านอีก วิธียืมตังจากพระแม่กวนอิม คุณที่รักก็คุกเข่าอธิษฐาน บอกท่านว่าต้องการเงินเท่าไหร่ จะเอาไปทำอะไร ห้ามบนบานนะฮะ จะห้ามติดสินบนบอกว่าถ้าได้แล้วจะให้นู่นให้นี่ และที่สำคัญ ห้ามขอให้คนอื่น หากสำเร็จแล้วปลายปี ก็ มาสักการะขอบคุณท่าน คือก่อนตรุษจีน ของปีถัดไปนั่นเอง ง่ายๆครับ ผมก็ขอท่านไว้เยอะอยู่นะ ยืมตังค์ท่านแล้ว วันนี้เป็นวันยืมเงินพระแม่กวนอิมโดยเฉพาะเลยฮะ เออเป็นวันยืมอธิษฐานยืมเลยเนี่ยวันวันวันนี้แหละ ฮะ ก็บอกว่าขอยืมตังค์ไปใช้จะเอาเท่าไหร่ก็ขอยืมท่านเลย สำหรับรูปพระแม่กวนอิมปางนี้ก็คือปางพันมือ หรือปางพันกร สาเหตุที่ต้องมีพันมือหรือพันกร เพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่ชาวจีนประสบอุทกภัย พระแม่กวนอิมต้องไปช่วยเหลือ และเพื่อให้ช่วยเหลือผู้คนได้มากๆ ท่านจึงเนรมิตกายให้มีพันมือพันกรเพื่อจะได้ช่วยคนเยอะๆ ไปคุณที่รักยืมตังค์ท่านเสร็จแล้วกลับบ้านกัน ไปแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามช่องฟ้าบอกกั้นถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้และกดไลค์เพื่อให้ คลิปนี้ปรากฏต้นๆบน YouTube สวัสดีครับ